สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบว์ แฟมิลี่นะคะ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะ มาเยี่ยมชมร้านน้องสาวเปิดใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาอุดหนุน
ทีมหนึ่งก็หล่อเหลาเอาการฝีมือ
ขาวอยู่บ่ล่ะ ขาวอยู่บ่ล่ะ
ทีมอัลฟาดังค่ะนำโดยสุดหล่อ
อะไรขาว คน
คนขาวอยู่บ่ล่ะ
คนขาวอยู่
ที่เลยหล่อความแน่นได้เห็น
วันนี้เราจะมาดูเมนูแนะนำก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเมนูอิตาเลียนโซดา
ซ้อมไม้นะซ้อมระบบหายใจ
อิตาเลียนโซดานี่เมนูนี่ทุกแก้วนี่ 20 พี่น้อง อันนี้ 20
เลยคนอื่นคือขอไหนยืนนิ่งๆ
เมนูเครื่องดื่มประเภท
แล้วผมก็ยืนโล่งๆ
ชาเย็น
แล้วก็น้องดีแลน
กาแฟม่วนส่ง
กินไหม
ชาเขียวอะไรนี่แหละ แดงมะนาวนี่ อันนี้ก็ 20
ก็ฝากความหวังไว้กับพี่ๆนะ พี่ก็วันจริงก็เต็มที่เลยนะ
กาแฟชง
สำหรับวันนี้ก็แค่บรรยากาศ
มอคค่าลาเต้
วันจริงรับประกันว่าเราใส่เต็มกว่านี้แน่นอนครับมาคุณสาม
มอคค่าลาเต้นี่เท่าไหร่ก่อ
มอคค่าลาเต้
อันนี้ซาวซาว
ลาเต้ 40 ค่ะ
มาพบกันหมดสอง
นี่นะฮัน
หนึ่งสองของกลุ่มเข้ารองชนะเลิศ
ใช่ เป็นเมนูกาแฟสดไง
อ๋อ เป็นเมนูกาแฟสดนะคะ
ถ้าเป็นคาปูชิโน่นี่มันจะมีแบบกาแฟสดกับกาแฟเนส ถ้าเป็นกาแฟเนสก็จะ 30
ช่อง 7 HD กด 35 และออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของช่อง 7 HD ค่ะ
วันนี้เราจะกินอะไรดี มาอุดหนุนน้องสาว
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว
ชื่อร้านเพิ่นว่าจังใดก่อ
BT Coffee Coffeecha ริมทางค่ะ
เอาอีกครั้ง
BT Coffeecha ริมทางค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านโนนขาโนนยางนะคะ
เปิดแล้ววันนี้ค่ะ
ใช่
เป็นต้นไป
โอเค เปิดทุกวัน
เปิดทุกมื้อ
เออ คันเฮ็ดออกไลน์กับเปียด
แน่ <laughs> อันนี้ฮอดเฮาแนะนำฮอดเมนูอันนี้ แก้ว 40 มันสิเป็นกาแฟสด
มันหย่อนแสงอยู่บ่จ้า
บ่จ้ะ บ่
สวัสดีครับ นี่คือรายการเงินทองของจริงนะครับคุณผู้ชม
อันนี้เมนูปั่น
นี่แก้จนพร้อมหา
บ่ว่าสิเป็นนมสดปั่น โกโก้ปั่น นม
ไม่ผ่านครับผมปฏิเสธไม่ได้
นมชมพูปั่น โอวัลตินปั่น มีเบิดทุกปั่น
ไม่อยากลูกจ้างว่าเถอะ
งวดนี้เท่าใด 30 บ่
เมนูปั่น
ใช่
มี 25 30 ค่ะ
25 กับ 30
ครับ เอาแม่ตก SME นะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยน
ไปหมดเจอลูกค้า
อันนี้สมูทตี้ สมูทตี้กี่บาทเนี่ย
สมูทตี้ 35
35
ใช่ไหม
ขนมปังปิ้งก็มี
ใช่ค่ะ ขนมปังปิ้งเป็นราคาเป็นชุด แล้วก็เป็นแผ่น ราคามันอยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะว่าอีฉันจำไม่ได้
เบิ่งบรรยากาศร้านเพิ่นหมด ลูกค้าเต็มตึงแล้วตัวนี้
นี่ นี่ นี่
ขนมปังปิ้ง
10 20 15
แล้วก็มีอันนั้นด้วย
ราคาแบบบ้านๆ นะคะ แต่ว่า
อาหารตามสั่ง อย่าลืมอาหารตามสั่งนะ
อาหารตามสั่งด้วยนะคะ
ราคา 10 บาท 20 บาทกินได้อิ่ม
จ้า
อาหารตามสั่งก็มีประเภทผัดกะเพรา
กะเพรา มีแต่กะเพรานะ
อ๋อ กะเพราทุกอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นทะเลบ่ทะเลเนาะ
หมูกรอบไม่มีนะ
หมูกรอบบ่มี
ฉันขาโปเมื่อไหร่เลย ถอดหมูกรอบหมด
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เอากี่แก้ววันนี้ มื้อแรก
สามแก้วฟรี โปรโมชั่น
อ่ะ โปรโมชั่นว่ามา
วันนี้เปิดร้านวันแรกนะคะ เรามีโปรโมชั่น ซื้อสามแก้ว เอ้ย ซื้อสามแก้ว ฟรีหนึ่งแก้วนมชมพูนะคะ วันเดียว วันเปิดร้าน
ฟรีแต่นมชมพูบ่
ใช่
โอ้
วันเดียว
วันเดียวนะคะ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เฮ้ย ซื้อสามแถมหนึ่งเป็นสี่แก้ว
โอ้ ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ร้านน้อยๆ แต่ว่า
แต่ว่าอบอุ่น ทำด้วยใจค่ะ 20 มื้อ
ร้านน้อยๆ แต่ว่าอลังการ เมนูอลังการ
หน่อยจะจูงออกมาหมอมาใช้
มา เอาให้เอื้อยบาดนี้
เอาอะไรคะ
ว่าชื่อว่าอะไรก็ได้ มันทำแม่ก็บอกมัน
อันนี้ 30 เหรอ
แต่ตัวหนึ่งแต่อยู่ฟังค่ะ
เอา มีบ่ล่ะหนู
อะไรจ๊ะ สตรอเบอรี่ สมูทตี้โยเกิร์ต
จ้ะ เอาอันนี้แหละ
นี่ค่ะ บอกละต้องไปเยี่ยม
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ดูด
ว่าแท้บ่ได้ได้ที่เนอะแถวนี้บ่มีนี่
อ่ะ มาดูดให้ซะก่อนนี่ ดูดตั้งเถิงให้นะ ดูดตั้งเถิงออกให้นะ มันหล่น มัน ปันนมสดใส่เขียวอันนี้นะ เดี๋ยวสิผัดให้น้ำไหล มือเป็นบ่เป็นบาป มึงว่ามือเป็นบ่เป็นบาป
เออ กูก็ว่ากูเนี่ยนะ กันว่ามือลูกซื้อบ้านก็บ่เฮ็ดบ้านให้ลูก
เออ กูว่าอยู่ไปเที่ยวตายทางไหนกูว่า
ไปเที่ยวทางไหน ไปเที่ยวก็เอาลูกไปนำอยู่ ถามมันน่ะเราไป อันมันบอกว่า แม่ก็ไม่รู้ว่า
เสิร์ฟ
โอ้โห
อร่อยเส้น
ต้องให้ค่อยเสิร์ฟ
จะตรงอยู่โพน
เขาไม่เอาบุ้ง
เอาไปนะ บ่ให้ข่อยไปเสิร์ฟอยู่หั้นบ่ เออ
บริการนะคะ
โอ้แม่น มันอยู่ในช่วงอัน มันอยู่ในช่วงอันนี้นะก่อ
คุณค่ะ คุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ เอาไทยนะ
นิ่งค่ะ นิ่งบ่
แต่ว่า
บ่แม่นรับปริญญาบัตร
ยาวก็ต้องฝากหมด
ปริญญาบัตรมันบ่ได้แซ่โดนพันนี่หรอก
เบิ่งชิมเบิ่งแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือ
สมูทตี้โยเกิร์ต
เมนูอันนี้นะคะ
สมูทตี้โยเกิร์ต สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
30 บาท
โยเกิร์ต 35
อ๋อ 35 ค่ะ โอ้ แก้วเพิ่นก็สวยงามเด้ ริมทาง มีเบอร์โทรอยู่แก้วด้วยนะคะ โอ้ แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอด อันนี้สิเปรี้ยวหวาน มัน หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ สุดยอด โอเคค่ะ มาแวะได้นะคะ หน้าโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยาง อำเภอพิบูล จังหวัดอุบล
ตัวไหน กระปุก
ขอบคุณค่ะ
ร้านอยู่ตรงนั้น แต่ว่าบ้านน่ะอยู่ซอย
จะอยู่ข้างหลังอ่ะ
แจ้ง 2 หรือแจ้ง 4
2 หรือเปล่า
ถ้าแจ้ง 2 ก็ซอยปืนใหญ่
เฮ็ดดี เฮ็ดดีค่ะ เฮ็ดดี แซ่บ
ถ้าแจ้ง 2 ก็ซอยปืน
เฮ็ดดีจัง
ค่ายปืนใหญ่
จักแล้วเรือเฮาได้ไปอยู่พุ้น